สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะมื้อนี้มาอยู่ในช่องบิกอาเบชี มื้อนี้บิกสิมาเป็นเชฟวันหนึ่งเนาะ
Okay.
เฮ็ดเลือดแปลงเป็ดเนาะมื้อนี้เนาะซื้อซื้อเป็ดเข้ามา
บ่เป็นหยังดอกบ่ได้ใส่อันนั้นดอก
เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไป เบิ่งเป็ดเนาะ นี่เป็ดเนาะทุกคนเนาะ เป็ดที่เราซื้อซื้อมา ก็ตัวใหญ่เติบเนี่ยบ่ทันได้เอาเลือดเดี๋ยวสิเอาเลือดเนาะตอนนี้ก็พากัน
ตาพี่แม่ ตาพี่แม่แม่เดือนบ่หันตาพี่จะไล่
จัด จัดผักมาเอาเลือดเป็ดเนาะ
ตอนนี้ก็มันจะขาขั้วเนาะขาขั้วเราลองลองทะเลเนาะเหมือนเนาะ
เด้อ อืม เฮ็ดเฮ็ด
ทะเลพระเจ้าพระเจ้ากันกับสลาเนาะ
สิเอา สิปาดบ่นี่บ่ อันนี้นี่ดินี่
เด้
ให้คนหนึ่งจับจับจับติ
กล้องปีกมันกล้องปีกมันแล้วมันจังหลายเลือด
ตอน
เออ
ทะเลคะแนน
มาจากประเทศไทย
เอ้ย
จังเดี๋ยวบอกไปเด้อ
เออสวัสดีเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
เบิ่งเบิ่งเดือดเนาะ
หาตะบัดเดียวบนจะได้ไม่ป่าว่า
ตอนนี้ก็ได้เคี่ยมผักไว้แล้วเนาะ
เติมพัก
ซอยผักไว้แล้วอืม ผักอิหยังนะ ผักหอมเนาะมีแต่ผักหอม
นี่ผู้ใดว่าเอาใบบักเขียมมา
โอ้
ยัง
ฟัก
สิไข่
ครับมาเถอะ
ยังคือเนี่ย ยังยังยังมึงยังบิดมันลงมายังบิดมันลงมาเออ บิดลงมาดิ
วันหมูคิดคิดเองครับ
น้ำก็บ่ทันโพดเนาะพี่น้องเนาะ
เครื่องที่
นี่ก็มาลกขนเป็ดเนาะพี่น้องเนาะ
เอ๊ะ ตกเลยแม่คุณกับแม่
ก็กี่ฐานยาง
ลวกเนาะ
ตัวใหญ่เขา
ลวกเป็ด
ไม่จะได้ขาย
ลวกออกแล้วซ้ำนึงแล้วก็ลวกมามาลวกใหม่
มันจะถึงเลือดตายเลย
ผู้เดียวมาเบิ่งลูกพวก ยิ้มนะ
เอาเนี่ยลุงผู้ลุงผู้ครับเลยลุงผู้สองเมีย
เป็นเซฟได้เนี่ย
สองเมียก็ว่าสองเมียสิ
เมียหนึ่งอยู่บนหาดเรื่องอยู่หาดจะกวน
สองเมียสี่เมียห้าเมียเท่า
นี่ก็เลือดเนาะทุกคนเนาะ
เจอเจอลูกสาวเห็นพี่ไปบอกแม่พี่ถูกตา
เลือดอะไร โอ้นี่ก็กัน
เว้ยเราบ่จักหรอก บาวหัวล้านนี่
นี่ก็จัดสิโหเนาะนี่เนาะ
บาวหัวล้าน
โอ้ยสมันนั่งเสานั่งซึมอิหยังเด้บ่าวเอ้ย
ขึ้นหอดภาษาแฮะ สร้างเอาไว้ขอ
สมรอแท้เด้ ตอนนี้ก็สิเอาหน้าไปขางเนาะทุกคนเนาะ
บ่ได้สุดไล่บ่อะไร
ตาลายว่าตายถูกตาบูเลยตาย
บ่ได้บ่ได้กินไรก็หัวหึง
โอ้โอ้ตาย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 
บ่ได้กินหน่อยก็หัว
นี่เนาะนะ
ตามมันดีมันก็โอเคเลย
ก็สิคั่วเป็ดเนาะ คั่วออกหั่นไปต้มเนาะ แล้วก็สิ
บางเทื่อมีไข่
ว่า ซอยเฮ็ดเดือดแป้งเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยอยากเขานะ
มีดก็บ่อยากเข้าปานใดพี่น้องเอ้ย
เอาไม้ขอบไปให้เด้อ
ทำไมสาวสาวตา
ตอนนี้ก็ตัดเป็นตอนเป็นตอนเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็สิ เอาลงหม้อเนาะ
มันเป็นป่าป่าป่าพี่เอซี
อ่า ได้ส่ำหนึ่งเราก็สิมาแล่เอาซีดเนาะ คนเนาะ
ตู้หมากสัตว์ของนี้
ตอนนี้น้ำก็ได้ฟดแล้วเนาะเดือดแล้วสิเอา
ตัวนี้บิ๊กบิ๊กอีบีซีจัดการเนี่ย
ใส่เลยเนาะ ใส่ได้ฝาหม้อก็บ่มีงามเนาะพี่น้องเนาะถือว่าฝาหม้อมาตอนนี้ก็ถ้าให้มันได้ที่ได้ทางจักหน่อยแล้วเราก็สิเอาออกมาเนาะออกมาหั่นเอาหน่อยเอาเป็นชิ้นเป็นชิ้นซอยเนาะ
ขาดตัวก็ใส่
ตอนนี้ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะก็สิเริ่มซอยเลยเนาะบัดนี้เนาะเอาเป็นเฮ็ดเป็นตอนหน่อยๆขั้นตอนใหญ่มันจะคาคอเนาะนี่ก็สิเริ่มการซอยเลยเนาะทุกคนเนาะ
ประมาณว่าหกสิบเต็มไปอะไรวะ
ถูกรวยเนาะถูกรวยเนาะ
ซอยซอยซอยตอนหน่อยๆซอยซอยใหญ่
ประมาณหกสิบนี่เมตรหกสิบนี่แหละโอ้ยที่ก่อนยังหาจุดปลายแค่กูบ่ถึงมันก็เมตรหาห้าสิบกูยันเท่านั้น
เดิมหรอ กูแม่นอ่ะแม่น
หอดแน่เนาะทุกคนเนาะ
กูบ่ามันบอกบ่ได้
สูง
ซอยมันยังซอยบ่เข้านะ
เปื่อย
โอ้ยซอยก็เอามาขีดก็ที่ว่า
มีมีมีมันบ่เข้านี่
อามีนคอยเนี่ย
มีดก็บ่เข้านะทุกคนเอ้ย
อามีนคอยเนี่ยอามีนคอยดีใครชิงมีนคอยดีอีกชิง
ตอนตอนนี้ก็ซอยซอยไปที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะได้หลายเติบสี่จานเนาะหากับจานน้อย
อ่า
ตอนนี้เราก็สิมาเริ่มแปลงเลือดเลยเนาะ
บ่อัดจะได้ของจำสีแดงของว่าข่อยจำสีแดงข่อยจำนะว่าเป็นบ้า
ยังไม่ทันอาเขียนจ้า โอ้ยยังคือเก่าอยู่ ขอเบอร์กี้มันทันอาสามโอ้
เอาเบิดบ่เลือดเอาเบิดเนาะ
เอาเอิ้นเนี่ยนะ
ย
มีแต่บ่อัด
เออ
อืมเขาก็
แมนเจ้ายังจับสีแดงมงมุนอยู่มันสีดำสีแดงสีเหลี่ยมจะจับมัน
ว่า สวยสวยจอดเริ่มเลยดอก
อืม
เออ
ยังเป็นมงมุนอยู่โอ้ยตายเลย
เขาฆ่าใส่หรือบ่เดี๋ยว
ไอบีซีเอ้ย
เขาฆ่าใส่น้ำแบบว่า
อืม
เออก็จะตายมันเป็นดอก
น้ำมาใส่อีกบ่จักนึงอีกเนาะ
ใช้บักสิไข่แหละ
แม่นแต่ว่า
อืม
โอ้ยมันสิกะอยู่บ่เลยซะ
ก็พ่อสิเฮ็ดต่างหากสิ
อืม
พ่อบอกแล้ว
อืม
พออยู่
พอแล้ว
เอฟ ซี เด้อพี่น้องเนาะฝากกดไลค์
ใส่เบิดก็ใส่เบิดเอา
เป็นงัวเฮาบ่ได้มันนี่แหล้วเนาะ
กดแชร์ ให้ทีมงาน
มาตักบกมา
บิ๊กเอฟ ซี เด้อ
บกลงมา
ปลา
นี่ก็ บิ๊ก บี ซี ก็เฮ็ดเดือนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เดี๋ยวเริ่มสิเทใส่ถ้วยเนาะ
ตัวดินเจ้าก็ติ้วตัวดินมึงตัวดินว่าทั่วทั่วจะก่อน
เฮ้ยก็มันหยาบเนี่ยเดี๋ยวเออ
โอเคเด้อพี่น้องเนาะ เทเด้อพี่น้องเนาะ
มันมันบอกเขาสับเนี่ย
เอามาเบิ่ง
เอาอีกโอ้ย
อยู่บนในที่ว่าเอ้ย
หายได้แต่ว่าหัวหน้าเอ้ย
บ่แม่นดอกเออปีนาสมกายไปเดี๋ยวบอกทำหมิน
ก็ขอไปสั่น
เอาคือการกินชิ้นลูกเนาะ
แต่ก็ย่างเสากันในตีปอนมันบอกเสมอจากเอาวงเต็งอืม
ตรงไหน
มื้อนี้คือลาบซกเล็ก
เฮ็ดไปที่น้องเนาะ
อืมเบิ่งเด้อ
เปียบุกามากู ใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้อีกเออ
ทีมงานโซเบก กำไปเถอะเนาะ
กำเลยบ่เนี่ย
มีอีสังนี่หมกแล้วแล้ว
พี่น้องสำเร็จ
โอเคโอเคอืมมาเบิ่งมาเนี่ย
ไว้แล้วหันผู้ดีได้น้ำตอนหัน
อ้าว เอาก็ดีโอ้ยเฮ้ยจะมาใส่นั่นจักหรอก
กายมันกล้ามก็ใส่บักฮวงเฮ
พริกไข่ที่ใส่ไว้หลายโอ้จำคัดเนี่ย
้ย
หัว
ตอนนี้ก็หารอว่ามันสิกามบ่เนาะ
อืมเฮียหมดแล้วนะ
ให้มึงนั่งเบิ่งกันเด้อ
มาดูนำกันว่ามันสิกามอยู่บ่ สีมือบิกอาเบซีเนาะ
เอามาเขามา
อ่าตอนนี้มันก็รายการเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย
แกป้าเขามากินเลยแหละ
หัว
เบิ่ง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 
แหมขอบอกจะว่าเขาไม่ให้ปอนจากบ่เอามาเนาะปอนเนาะ
สีมือบิ๊กเนาะฮะ อืม
เอาผสมนี่
โอ้ยใส่ผักโอ้บ่เห็นเนาะดาบ
บ่บ่บ่
เข้าไปเอาเขาไม่ได้เขา
เลือดสับเห็นแต่ผักพี่น้องเอ้ย
ถ้าว่าที่ขาแม่ก็กินเลยเด้อ
มึงจะลงคลิปลูกอายเลย
นี่กระตบเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อพี่น้องเนาะมากินน้ำกันเด้อ
มามามา
ตอนนี้ก็จะได้กินแล้วเนาะ
น้ำมันรถมันน่ะเอารถ
เด้อพี่น้องเด้อมา
อันนั้น
พ่อมันตัวตัว
กินน้ำกันเด้อโอ้ตอนนี้ก็
คม
มึงคอย
ตัวตัวมา
กินครบหน้าครบตาเนาะ
โอ้ยบ่มีหมักหน้าเนาะ
อุ้ยเอาออกจากบอกรถมันที่หมอจ้าหัน
ไอ้น้องเนาะ
หมักหน้า
โอ้ย
สีมือบิ๊กเองเนาะ
ของสิบสี่ว่องบอก
อืม
ถ้าไปเบิ้งก็มากินกันนี้
ตอนนี้ก็สิเริ่มกินเนาะ
กินนะคือว่าจะ
เอานี้นี่ สิแทงคนตายคือว่างามพอดี
เออแม่นดื่มไป ว่าแต่ฝา
เนี่ยคือว่าแดง
อืม
ว่าแต่ฝาเศษเป็ดเลยเราสั่น
เนี่ยก็ใช้บอกแดงนี่ไปโตอยู่เอ้ยเออกินน้ำกันกินโหนดกินโหนดบายจังดอก
เลยฟังอ่ะ ค่อยๆกินเด้อ
อืม
นี่คือระบ้าน
กินอะไรกับว่าอะไรดิ
ก็มึงว่าคือ
เออนัวคักบัดนี้นัวคักอ่าตัวนี้คักตัวนี้นี่เด้ <laughs> ยังไง
มาเลยทุกคนเลย
ก็กินไปหน่อยมากก็ใส่เยี่ยม
จำจำไหมนะเออบ่จำเด้อพอแล้วพอแล้ว
กินไว้มันมาเสือง
มาพี่ดังหน้านี่คือขาไก่เลยนาย
ตักไปเด้อเอ็ดเด้อเด้อนี่ก็ตักกู
ขาไก่หนูเลย
กินกินโลด
เดี๋ยวทุกคนเด้อ
นี่คือขาไก่เนาะพี่น้องเนาะ แหนเป็นแหนสัมมา
อืมคักคักคัก เลยก๊อกเข้าเรียมาเลย ก๊อกเข้า
ดักไม่ยินมั้ง
เงียนเนาะกินข้าวเนี่ยเงียน เงียนใช่ไหมกูยังหาเรื่อง
มาเลยพี่น้องเด้อ เออ
กราบกราบภาคนะเดี๋ยวเนาะแน่นอนว่ะ
นี่พี่น้องเอ้ยสิกินให้เบิ่ง
มาเข้าดิ มาเด้อหาเป็ดหน่อย
วิธีเอาเลือดหั่นให้เข้ากองปีกโลดบ่ต้องเอาบนอื่น
แต่ค่อย
มาเข้าดิ
เลือดมัน
ๆเฮาก็สิเริ่มเฮาสิกินกันแล้วเฮาสิกินบ่ทันเขา
มึงถึงทำไมไอ้กว่า
<laughs>
แล้วกินกินก่อนเด้อทุกคนเด้อ
ไปต้มเทนไม้อีกกบมันก่อนเนาะ
มาเลยมาเลยคลิปนี้ กินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเบิดล่ะเออเกียไอ้แซ่
เมาซ่าเออ
มาพากันมาบ่เลยมาซ่าบ่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้อง อันคำใดบ่สุภาพเว้าจาบ่สุภาพก็ ขอโทษขออภัยเนาะ คลิปนี้เฮาก็สิลาไปนี่เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อบายพี่น้องบาย
อย่าไปคนรวยเลย
เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ